คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้ปิดล้อมตรวจค้นบริเวณหมู่ 7 ตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้ก็ได้มี ผู้ใหญ่บ้านของหมู่ 7 ได้เข้าร่วมเจรจาเกลี้ยกล่อมคนร้ายด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบ้านจำนวน 5 หลังนะครับใน 4 หลังนั้นไม่มีสิ่งผิดปกตินะครับหรือว่าผู้ต้องสงสัยแต่เมื่อมาถึงหลังที่ 5 ก็มีคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่เจ้าหน้าที่นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ 2 นายได้รับบาดเจ็บและผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสจนมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับไปตรวจสอบข่าวกันดูครับ โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมฐานตำรวจและฝ่ายปกครองกว่า 50 นายเข้าปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย 5 จุดที่หมู่ที่ 7 ตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีหลังจากสืบทราบว่ามีบุคคลเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุลอบวางเพลิงและก็วางระเบิดปั๊มน้ำมันบางจากในอำเภอหนองจิกเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาเข้ามาหลบซ่อนอยู่นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ได้กระจายกำลังเข้าทำการตรวจค้นบ้านเป้าหมายทั้งสิ้น 5 หลังนะครับโดยได้ให้คนที่อยู่ภายในบ้านออกมาแสดงตัวผลการตรวจค้น 4 หลังแรกไม่พบสิ่งผิดปกติ กระทั่งหลังสุดท้ายเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเข้าไปตรวจสอบโดยมีนายเจ๊มุหามายีเจ๊เดงผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมตรวจสอบด้วยปรากฏว่าเมื่อเข้าไปในบ้านคนร้ายที่หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านก็ได้ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่เจ้าหน้าที่หลายนัดกระสุนปืนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ2นายก็คือจ่าสิบตำรวจอนุพลมลิสุวรรณถูกยิงที่บริเวณแขนซ้ายด้านล่างและสิบตำรวจเอกเจษฎาธนาวุฒิถูกยิงเข้าที่บริเวณไหล่ขวาซึ่งทั้งสองนายก็อาการปลอดภัยส่วนนายเจ๊มุหามายีเจ๊เดงผู้ใหญ่บ้านถูกยิงที่บริเวณเส้นเลือดใหญ่ทำให้เสียเลือดเป็นจำนวนมากถูกนำส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลปัตตานีและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โดยในขั้นตอนการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตามมาตรการจากเบาไปหาหนักด้วยการเชิญผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนา รวมทั้งเครือญาติของผู้ก่อเหตุรุนแรงที่คาดว่าจะหลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวมาร่วมช่วยเจ้าหน้าที่เจรจาเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายที่อยู่ภายในบ้านได้ยอมออกมามอบตัว ต่อมาเวลาประมาณ 18 นาฬิกาขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมเพื่อให้คนร้ายที่หลบซ่อนอยู่นั้นได้ยอมออกมามอบตัวแต่คนร้ายกลับยิงสวนออกมาทำให้เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ภายหลังการปฏิบัติพบเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ2นายและผู้ใหญ่บ้านที่เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ในการติดตามบังคับใช้กฎหมายเจรจากับคนร้ายถูกยิงได้รับบาดเจ็บจำนวน1รายโดยมีรายชื่อดังนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ2รายคือ จ่าสิบตำรวจอนุพลมาลิสุวรรณถูกยิงได้รับบาดเจ็บบริเวณท่อนแขนด้านซ้าย10ตำรวจเอกเจษฎาธนาวุฒิถูกยิงได้รับบาดเจ็บบริเวณไหล่ด้านขวาและ นายเจ๊มูหามะยากีเจ๊เดง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลดอนรัก อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ถูกยิงที่ขาขวาตัดเส้นเลือดใหญ่ โดยทั้ง 3 รายได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีเป็นการด่วน ต่อมานายเจ๊มูหามายากีได้เสียชีวิตลงเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว รวมทั้งเสียเลือดเป็นจำนวนมาก ส่วนผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิตจำนวน1รายทราบชื่อคือ นายมนาเซไซดี อายุ 32 ปี พบอาวุธปืนยี่ห้อซิกซาวเออร์ขนาด 9 มิลลิเมตรของคนร้ายตกอยู่จำนวน1กระบอก จากการตรวจสอบประวัติ พบว่านายมนาเซไซดี มีหมายจับในคดีความมั่นคงจำนวน 7 หมายด้วยกัน
ครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้สูญเสียนะครับก็คือนายเจ๊มูหามายีเจ๊เดงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับที่ได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่โดยการเข้าไป ตรวจค้นและก็พยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมกับคนร้ายที่เข้ามาหลบซ่อนตัวในครั้งนี้นะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าวนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ